สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครบัตรเครดิตจากทาง KTC กันค่ะว่าเพื่อนๆนะคะจะต้องกดอะไรบ้างแล้วก็ไปที่ไหนบ้างนะคะบอกเลยว่าสิทธิประโยชน์เนี่ยคุ้มแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะที่สำคัญเนี่ยเงินเดือนเริ่มต้นนะคะเพียง 15,000 บาทเนี่ยก็สามารถสมัครบัตรเครดิตกับทาง KTC กันได้แล้วค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากที่จะสมัครบัตรเครดิตจากทาง KTC กันแล้วนะก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์กดผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วเราเนี่ยเข้าสู่เว็บไซต์ของทาง KTC นะคะแล้วไปสมัครพร้อมๆกันกันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยถ้าเพื่อนๆนะคะกดผ่านลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะเราเนี่ยจะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของทาง KTC กันแบบนี้นั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าจากทาง KTC นะคะเขาก็มีบัตรให้เราเลือกหลากหลายเลยนะคะแล้วก็มีสิทธิประโยชน์ให้เราเลือกกันเยอะแยะเลยนะอย่างตัวนี้นะคะเป็นตัวบัตรเครดิต KTC นะคะคุ้มทุกการใช้จ่ายค่ะไม่ว่าจะได้สิทธิ์นะคะเพื่อนๆนะในการใช้ห้องรับรองที่สนามบินนะคะหรือว่าคะแนนคูณ2นะคะเมื่อเรามีการใช้บัตร KTC ตัวนี้นะคะที่ฮ่องกงแล้วก็ประเทศไต้หวันนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการช็อปออนไลน์ที่คุ้มค่านะคะแล้วก็มีส่วนลดอื่นๆเพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะแล้วเขานะคะก็จะมีตัวบัตรเครดิต KTC Digital นะคะที่ปลอดภัยทุกการใช้จ่ายผ่านตัวระบบดิจิตอลของเขานะคะแล้วก็ยิ่งเติมยิ่งคุ้มนะคะเพียงแค่เราเนี่ยมีการใช้ตัวบัตรเครดิตนะคะที่ปั๊มน้ำมันบางจากนะคะก็รับส่วนลดไปเลย 1% ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มมากๆเลยค่ะเพื่อนๆทีนี้นะคะเราก็ได้ดูสิทธิประโยชน์คร่าวๆกันไปแล้วนะเรานะคะไปดูในส่วนของอายุนะคะแล้วก็เอกสารที่เราต้องใช้นะคะในการสมัครกันดีกว่าค่ะก็ถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะสามารถกดที่อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้กันได้เลยนะคะเพื่อดูถึงคุณสมบัตินะคะที่เราจะสามารถสมัครได้ค่ะซึ่งคุณสมบัตินะคะก็ขอแค่มีอายุนะคะอยู่ระหว่าง 20 นะคะถึง 80 ปีนะคะก็สามารถที่จะสมัครได้แล้วค่ะโดยรายได้เริ่มต้นนะคะเพียง 15,000 บาทนะคะก็สามารถที่จะสมัครได้แล้วเช่นเดียวกันค่ะในส่วนของเอกสารนะคะที่ใช้นะคะก็จะสามารถสมัครได้นะคะทั้งฝ่ายที่เป็นพนักงานประจำนะคะแล้วก็อาชีพอิสระเลยค่ะโดยฝั่งที่เป็นพนักงานประจำนะคะเอกสารที่ใช้นะคะก็จะมีในส่วนของสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาข้าราชการนะคะหรือว่ารัฐวิสาหกิจนะคะในกรณีที่เพื่อนๆทำงานในราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะคะแล้วก็เอกสารนะคะแสดงรายได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะหรือว่าหนังสือรับรองการหักหน้าที่จ่ายหรือทวี50นะคะก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็สำเนานะคะบัญชีธนาคารค่ะย้อนหลังไป 6 เดือนนะคะเพื่อนๆนะก็ขอ statement กันออกมาได้เลยนะคะและต่อไปนะคะในฝั่งของนิติบุคคลนะคะเจ้าของกิจการแล้วก็อาชีพอิสระนะคะเอกสารที่จะต้องเตรียมนะคะก็คล้ายๆกันเลยนะคะนั่นก็คือสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาบัญชีธนาคารนะคะส่วนตัวเนาะของผู้สมัครนะคะย้อนหลังไป 6 เดือนนะคะเพื่อนๆก็ขอเป็นตัว statement กันมาได้เลยนะคะแล้วก็ สำเนานะคะเป็นหนังสือรับรองการจดทะเบียนนะคะหรือว่าทะเบียนการค้านะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือสำเนาบัญชีนะคะรายชื่อผู้ถือหุ้นนะคะอันนี้ก็กรณีถ้ามีนะคะก็ให้แนบไปด้วยนั่นเองค่ะซึ่งถ้าใครนะคะฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะเรารู้สึกว่าเฮ้ยคุณสมบัติฉันก็ผ่านนะคะแล้วก็เอกสารอะไรต่างๆก็สามารถเตรียมได้นะคะก็มาสมัครเป็นตัวบัตรเครดิต KTC กันได้เลยค่ะก็ให้เพื่อนๆนะคะเลื่อนลงมาเลยนะคะเขาเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยทำการกรอกรายละเอียดนะคะก็จะมีในส่วนของชื่อนามสกุลนะคะหมายเลขโทรศัพท์นะคะอีเมลนะคะเราก็รายได้ต่อเดือนของเรานะคะหลังจากนั้นนะคะก็เป็นช่วงเวลานะคะที่สะดวกให้เจ้าหน้าที่ของทาง KTC นะคะติดต่อกลับเพื่อนๆก็ติ๊กเวลาที่สะดวกกันได้เลยนะหลังจากนั้นนะคะก็กดที่ข้าพเจ้ารับทราบตรงนี้นะคะแล้วก็กดคำว่าส่งข้อมูลนั่นเองค่ะหลังจากที่เพื่อนๆนะคะมีการส่งข้อมูลไปแล้วนะคะก็เพียงรอพนักงานติดต่อกลับค่ะหลังจากที่พนักงานนะคะมีการติดต่อกลับหาเราแล้วนะคะเราเนี่ยก็สามารถพูดคุยกับพนักงานท่านนั้นได้เลยนะคะว่าเราเนี่ยต้องการสมัครบัตรเครดิตนะคะของทาง KTC เป็นตัวไหนนะคะหลังจากนั้นพนักงานเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยทำการส่งเอกสารนะคะที่เราเนี่ยมีการเตรียมเอาไว้นั่นเองนะคะเพื่อนๆก็ส่งเอกสารได้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะก็รอรับตัวบัตรเครดิต KTC กันได้เลยค่ะโดยในการที่เราจะใช้บัตรเครดิตนะคะเพื่อนๆนะก็จะมีในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมใช้เท่าที่จำเป็นนะคะและผ่อนชำระคืนไหวจะได้ไม่เสียอัตราดอกเบี้ย 16% ต่อปีนั่นเองค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากสมัครบัตรเครดิต KTC นะคะก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะที่พลอยเอามาฝากกันเอาไว้ให้แล้วนะทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์นะคะจะเป็นลิงก์ที่ถูกต้องนะคะที่พลอยเนี่ยมีการคัดกรองมาให้แล้วนะคะว่าเป็นลิงก์จากทาง KTC โดยตรงนะคะเพื่อนๆนะก็สามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างกันได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเอาวิธีการสมัครบัตรเครดิต KTC ดีๆมาฝากกันนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย